อ่ะพี่ชมค่ะวันนี้ค่ะมาเปิดตัวลิฟต์เนาะ
เปิดตัวลิปสติก
ใช่
มันแบบ
ยังไงบ้างครับ
ค่ะ
ยังไงอะ
ก็ Infallible LaqueResistanceTH นะคะ ก็เป็น ลิปเนื้อใหม่นะคะ มีความฉ่ำวาวนะคะ แต่ว่าก็ให้pigment สีที่ชัดเจนค่ะ แล้วก็ ที่เด็ดคือติดทน 16 ชั่วโมงค่ะ
เออหลายคนบอกว่าเป็นแบบลิฟต์แท่งโปรดของสาวๆต้องมีติดกระเป๋า
ใช่ คือจริงๆชมว่า ปากแบบฉ่ำวาวจริงๆก็น่าจะเป็นลุคที่ถูกใจหลายๆคนละค่ะ แต่ว่า pain point ของ ลิปสติกทั่วไปที่ให้ความฉ่ำวาวเนี่ยก็คือเรื่องของความไม่ค่อยจะติดทนเท่าไหร่
อ่ามันจะหลุด
แต่ว่า เราพูดขยับปากไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็เหมือนมันก็จะแห้งแล้วก็หลุดไป แล้วก็
อืม
คือไปทั้งความฉ่ำวาวแล้วก็ไปทั้งสีอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าตัวนี้นี่ก็คือ
อืม
ฉ่ำวาวด้วย แล้วก็สีติดทนสีชัดด้วยค่ะ
อย่างสีโปรดของแม่ชมคือสีอะไรคะ
จริงๆ คือชอบทุกสีเลยนะ เพราะว่าก็เป็นสีที่ค่อนข้างจะใช้ง่ายอ่ะแบบไม่แทบจะไม่ต้องคิดอะไรอะค่ะ
เออ
คือ
everyday look ได้ไหมคะ
มันเป็นแบบว่าลุคสีที่แบบใช้ง่ายๆ แล้วก็ คือส่วนมากก็ทาแล้วก็จะสวยทุกคนในทั้ง10เฉดสีอะค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นเบอร์ 614 ค่ะ ก็จะเป็นนูดน้ำตาลแต่ว่าก็จะมีแบบว่า ไปทางส้มนิดนึง แต่ว่ามันก็ยังมีหลายๆเฉด มีทั้งแบบนูดแบบที่deep หน่อยออกแดงนูดอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือสีแบบยอดฮิตตอบทุกโจทย์ทุกสถานการณ์
แม่รู้สึกยังไงที่แม่ใช้สีอะไรหรือว่าแบบผลิตภัณฑ์อะไรคนแห่ซื้อตามแบบโซเอาบางทีแบบ
คนก็อยากใช้ตาม
ขายหมดนะ
ก็ ดีค่ะ ก็ทำให้เรายังอยู่ได้
อ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็เพราะว่าเราเลือกสิ่งที่คู่ควรกับเราไงคะ เราเลือกแล้วเราคิดมาแล้วว่ามันดีจริง
แม่ฝากสาวๆไปช็อปตามแม่
ฝาก
ค่ะก็ฝากนะคะ
เลยค่ะ
อย่างที่เมื่อกี้พูดไปบนเวทีเลยค่ะ ก็ได้เวลาอัปเดตลิปแท่งใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็อย่างที่บอกว่ามาแก้ปัญหาแบบ pain point ที่ผ่านมาเลยก็คือว่า ลิปสติกที่ให้ความชุ่มชื้นด้วย มักจะไม่ค่อยติดทน แต่อันนี้ก็คือได้ทั้งความชุ่มชื้น ได้สี ที่ชัดเจน แล้วก็มีความติดทนยาวนาน 16 ชั่วโมง
อืม เลิศมากอ่ะค่ะ ขอถามเรื่องที่ลิซ่า repost
อ๋อค่ะ
เจ๊เกลแบบเต้นทุบโคกอะไรเงี้ยแม่เห็นไหมคะ
ค่ะ เห็นค่ะ เห็นค่ะ ก็มีคนส่งให้ดูเยอะแยะเลยค่ะ
เออ
อย่างคลิปวันนั้นที่ถ่ายน้องแอบิเกลมันเป็น moment อะไรยังไงบ้าง
วันนั้นไปเชียร์พี่พายุแข่งว่ายน้ำค่ะ
อืม
ก็เหมือนเราก็ครอบครัวเราก็เหมือนไปตั้งเต็นท์ คือไปแข่งต่างโรงเรียนแล้วก็เหมือนกับ มันก็จะเป็นเหมือนห้องพักนักกีฬาอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีผู้ปกครองดูผู้ปกครองแล้วก็นักกีฬาอะไรเงี้ยแบบเหมือนไปสุมกันอยู่ตรงนั้น แล้วก็เอาเสื่อเอาเก้าอี้แบบ เก้าอี้แคมปิ้งเอา
ไปรอ
เออ
กับข้าวแบบอะไร แล้วก็เหมือนช่วงแบบเบรกระหว่างรายการอะไรเงี้ย ก็ เนี่ยแหละก็entertain กันไปเลยค่ะ
อืม
แล้วก็ เขาก็ทำเป็นเพลงแล้วเขาก็ทำ
จริงจริงๆต้องเปิดต้นแบบให้เขาดูไหม
เห็นว่าไอซ์เนี่ยเหมือนเปิดให้เขาดูก่อน
เออ
เออ
แต่ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะเหมือนเปิดให้เขาดูบนรถ
เออ อ่า
แล้วก็ คือเปิดให้ดูเช้าวันนั้นใช่ไหมเปิดให้ดูบนรถแล้วก็
เออ
วันนั้นอ่ะเหมือนก็เบรกกันอยู่เงี้ยพอเปิดมาเขาก็ทำ
เออ
แม่แบบว่าเซอร์ไพรส์ไหมเพราะว่าไม่ได้ซ้อมอะไรมาก่อนเลยแล้วก็ดู
เซอร์ไพรส์ว่า ทำไมดูแล้วทำได้
เออ
เราดูเรายังทำไม่ได้
<laughs>
แต่ว่าเอ้ยทำไมแบบว่าเขาแกะผ้าได้อะไรเงี้ยทำไม
เออ แต่เสียงคุณแม่คุณพ่อในคลิปคือหัวเราะฉ่ำ
พอตอน ชอบใจมาก
ใช่เพราะว่าเซอร์ไพรส์จริงๆ
เออ
แต่ว่าคนก็ชอบว่าแบบว่าเจ๊เกลก็คือแบบว่าเขาเลยเรียนรู้ไวทุกอย่างเลย
ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะก็ เรียนรู้ไวแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ได้เรียกว่าไม่ได้ฟังทุกเรื่อง
<laughs>
เรียนรู้กับทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งค่ะค่ะ
เอออย่างมันมีคลิปที่น้องเกลเขาพูดคำว่าปัดโถเอ้ยหรืออะไรสักอย่างเขาก็บอกว่าคลังคำศัพท์เด็ก3 ขวบแน่นมาก
ค่ะ ก็ชมว่าส่วนหนึ่งอะเนาะก็ต้องยอมรับว่า บางอย่างก็คือดูคอนเทนต์ร่วมกับพี่ใช่ไหมคะพี่นั่งดูอะไรก็บางทีน้องก็ดูด้วยสองก็คือ
อืม
เพื่อนผู้ใหญ่เยอะค่ะแล้วก็ชม เราก็อยากจะตักตวงช่วงเวลานี้เนาะก่อนที่จะไปโรงเรียนเนี่ยเราออกไปทำงานเราก็หรือว่าไปทำกิจกรรมอะไรไปออกกำลังกายไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยชมก็เอาไปด้วยตลอดเพราะว่าก็อยากจะใช้เวลาที่ก่อนเขาจะไปโรงเรียนอยู่ด้วยกันให้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเขาก็จะเจอผู้ใหญ่เยอะอยู่กับผู้ใหญ่เยอะ ก็จะฟังผู้ใหญ่คุยกันเยอะ
จริงจริงๆนอกเหนือจากคำนี้ที่ชมอยู่กับน้องมีอะไรแปลกๆมากกว่านี้ไหมครับ
มี เยอะอ่ะ
ไม่ดูแล้วจำไม่ได้
เออ
มันจะเป็นแบบ บอกไม่ถูกอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบผู้ใหญ่อ่ะรู้ว่าแบบฟังผู้ใหญ่มาพูดอ่ะ
เออ เออ อืม อย่างย้อนกลับมาคลิปท่าเต้นสุดสะโพกลิซ่าไพลีเขาบอกว่าคิดถึงน้องได้มีการพูดคุยกันบ้างไหม
ค่ะ ก็วันนั้นน่ะจริงๆอ่ะ พี่เหนิงอ่ะโทรหา พี่ฤทธิ์อะไรเงี้ยว่า
เออ
ก่อนที่พ่อจะโพสต์ก็เปิดให้แกดู
เออ
ค่ะก็มีก็บอกคิดถึงชมก็บอกว่าว่า กลับมาอยากกินอะไรก็บอกเดี๋ยว
อ๋อแสดงว่าเจ๊เกลได้มีการวิดีโอคอลคุยเรียบร้อย
เรียบร้อยแต่ตอนนั้นเม้งอยู่เจ๊เกลเม้งอยู่
เออ อ๋อแล้วเป็นคนเดียวที่ได้ขึ้น story อินสตาแกรมลิซ่าด้วย
<laughs> ค่ะ
เออ
ก็คือเป็นแบบความน่ารักที่แบบว่ายังแบบติดต่อกันตลอด
ก็มันชมว่ามันก็ตลกจริงๆมันก็ตลก
อืม <laughs> จะมีคลิป moment คุณแม่คุณลูกเต้นท่าเดียวกันไหมคะ
แม่ต้องสู้ไหมคะแม่ต้องสู้เจ๊เกลไหมอะ
ไม่สู้หลีกให้
โอ้
ไม่เป็นไร
ยอมยอม
คันนี้ขอข้าม
เอ
ค่ะ
<laughs>
อค่ะ
อย่างอีกคลิปหนึ่งไปเล่นกับ
ค่ะ
พี่คิม
พี่คิม
อ๋อค่ะ
เออ เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อันนี้ก็คือ
ไปเจอกันได้ยังไง
เขาเจอกันครั้งแรกก็คือที่รายการสามแซ่บใช่ไหมคะแล้วเขาก็บอกว่าเขาชอบพี่คนที่
อ่า ตายุงกัด <laughs> อ่า
มียุงกัดที่ตา ใช่แล้วก็ เราก็เลย เหมือนบางทีก็ต้องเปิดเพลงเขาให้เขาฟังอะไรเงี้ยเวลาแบบขึ้นรถ
อืม
ก็เปิดอะไรเงี้ยให้ค่ะ
เขา request เองเลยเหรอ
เขาก็จะมีเพลงเขาจะมี playlist ของเขาเพลงที่เขาชอบฟัง MV ที่เขาชอบดูอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพี่คิมด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็ พอดีแม่ก็สนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันกับ เจ้าของค่ะ กับ คุณแม่ของพ็อกซี่ค่ะค่ะก็เลย
อ๋อ
แบบว่าว่างๆว่านัดมาเจอกันอะไรเงี้ยก็บางทีก็ยังคุยกันว่าบางวันไหนถ้า location ได้บางทีก็จะให้น้องไปเชียร์ ไปเชียร์พี่แต่วันนั้นพี่เขาก็ไม่มีงานพอดีค่ะก็เลยนัดไปเล่นสลามด้วยกันเล่นบ้านบอล
เออ เออ เขาบอกเจมีเพื่อนใหม่ดูแลเพื่อนคนนี้ดีมาก
ตลอด ตลอดก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี้ยก็จะเพื่อนใหม่ก็จะเป็นพี่คิม
อ่า
ก็พี่เหนิงไอซ์อะไรเงี้ยก็จะบอกว่าเกลไม่สนใจ
โอ้
เกลไม่สนใจก็จะแบบใจเจ็บช่วงนี้ใจเจ็บพี่เหนิงบอกใจเจ็บ
โดนเมินแล้วโดนเมิน เออก็คือจะพี่กิมยืนหนึ่งตอนนี้
ใช่เพราะว่าเหมือนมีช็อตที่เขามาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเพราะว่า ชวนพี่คิมมาออกกำลังกายด้วยมาเป็นแก๊งออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นก็จริงๆเพื่อนเกลก็อยู่กันครบแต่ว่าเกลก็
แล้วพี่ทีม
รับอยู่กับพี่คิมคนเดียว
เออคนก็บอกว่าแบบเจ๊เกลเวลาอยู่เงี้ยคือแบบน่ารักดูแบบเป็น moment
ตัวเล็ก
ตัวเล็กแม่รู้สึกยังไง
ค่ะตัวเล็ก ตัวเล็ก
เออ
หนัก10 โล
อ๋อ
ค่ะ
เออก็คือเหมือนล็อกมงหุ่นตีเหมือนป๊าป๊าไหมคะแบบว่าเหมือนคุณพ่ออย่างงี้ไหม
จริงๆฉันว่าไม่ใช่ตีหรอกแต่ว่าเขาชอบคนใจดี
เออ
แล้วเด็กมันจะสัมผัส
ได้
energy มันจะสัมผัส vibe ได้อะไรเงี้ยเขาก็ แม้แต่ เพื่อนผู้หญิง ที่ผู้หญิงที่เป็นรุ่นแบบเพื่อนแม่หรืออะไรเงี้ยคนที่เขาชอบที่เขาติดเป็นพิเศษอะไรเงี้ยก็จะเป็นคนที่ใจเย็น
อืม อืม
แล้วใจดีแล้วจะ ชอบคนตามใจแหละ
อ่า
เออง่ายๆหรอ
อย่างตัวพี่ชมเองงานช่วงนี้มีไปต่างประเทศอีกไหม
ช่วงถ้าครึ่งปีหลังอาจจะน้อยลงค่ะมีบ้างแต่ว่าจะไม่ได้แน่นเหมือน มกราจนถึง คานอะไรเงี้ยค่ะก็จะช่วงครึ่งปีแรกชมจะแน่นนิดนึงก็ ครึ่งปีหลังก็จะมีแค่กรกฎาเนี่ยที่ชมจะเดินทางแล้วก็นอกนั้นก็ส่วนมากก็เป็นทริป family ละไม่ได้เป็นเกี่ยวกับงาน
เป็นแฟชั่นโชว์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ แล้วก็หมดแล้วครึ่งปีหลังชมจะชิลชีวิตชมมันจะประมาณนี้
โอเคค่ะ
ครับ
กินข้าวต้มวันเดียวกันเลยเห็นลงรูป
เอาเหรอเสียง
อาม่าใส่ชุด
อ๋อชุดแสดงว่าไปวันเสาร์
ไปตอนมืด
เพราะแกใส่เสื้อสีตามวัน
อร่อย
แม่ไม่ค่อยสบายหรอ
แม่จะเดือนหนึ่งแล้ว
ตั้งแต่
ไม่เคยกลับมาเหรอคะ
ใช่ตั้งแต่กลับมาใช่แต่ว่าจะหายแล้ว
ดูแลตัวเองนะคะอ่ะแม่ขอภาพนิ่งหน่อยนะคะขอฝั่งนี้ก่อนนะมือถือก่อนนะคะโอเคค่ะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งลูกค่ะหนึ่งสองสามโอเคค่ะ
อ่ะทุกคนถ่ายรูป insert พี่ต้องขอตรงกลางเลย
แป๊บนึงนะฝั่งนี้แป๊บนึงนะ
โอเคค่ะ โอเคค่
สวยมาก อยากได้ น้องชม
แม่เมื่อกี้มันสั่นนิดนึงแสงโอเคค่ะหนึ่งสองสามอีกหนึ่งรูปค่ะขอบคุณค่ะเลิศค่ะ พี่ชมตรงกลางหน่อยค่ะ
น้องชมคะกล้องพี่นะ ขอบคุณค่ะ น้องชม ได้นะ น้องชมทางนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องชมค่ะนะคะหนึ่งสองสาม